อยากให้ฉันทุบให้มันเล็กลงเหรอ
มีสติหน่อยคุณที ผมถามจริงเถอะ
อะไรวะเนี่ย
เวลาคุณอาบน้ำอะคุณต้องใช้คนเยอะขนาดนี้เลยเหรอ สำหรับผมมันไม่ปกติ เพราะทุกอย่างที่พี่เขาทำคือสิ่งที่ผมทำเองได้หมดเลย ผมเกรงใจเขา
แต่มันเป็นหน้าที่ของพวกเขาอยู่แล้ว
เมื่อคืนเรามาถึงที่นี่เกือบตี 2ถ้าผมรู้ว่าการที่ผมมาค้างที่นี่แค่ไม่กี่ชั่วโมงจะทำให้เขาลำบากขนาดเนี้ย ผมไปอยู่ที่โรงแรมที่ผมจองไว้ดีกว่า
ฉันก็แค่ อยากดูแลเธอให้ดีที่สุด
อืมบอกแป๊บ
แค่นั้นเอง
อืม อืม ต้องมีเอฟเฟกต์แบบ ใช่ปะ
คือผมไม่ได้ เอาใหม่นะคุณ เราสองคนโตกันมา คนละแบบอะ ผมไม่ชินกับการที่จะมีคนมาบริการผมเยอะขนาดนี้
งั้นเราลองมาเปิดใจ เรียนรู้กันดีไหม
อืม
เอาจริงๆผมเข้าใจพวกพี่เขามากกว่าเข้าใจคุณอีก
อันนี้คือ
ทำไมล่ะ
ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ทำงานหาเงินอะ
อืม
อาชีพของคุณเป็นฝ่ายออกคำสั่ง ส่วนอาชีพของผมกับพี่ๆเขา เป็นฝ่ายรับคำสั่ง